สวัสดีค่ะ จากร้าน ที เจ Auto Max นะคะ พบกันเช้าวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าค่ะมาใช้บริการกันแต่เช้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ อันนี้คือล้อเดิมลูกค้านะคะ อันนี้คือลาย Fortuner นะคะ แต่ว่าเป็นล้อเก๋ค่ะ <laughs> ล้อกอบนะคะตัวนี้ แต่เหมือนมากนะคะ แต่จริงๆเป็นล้อกอบนะคะ ลูกค้าเลยอ่ามาเปลี่ยนเป็น Toyota Revo อ่า ตัวนี้เป็น Revo ขอบ สิบเจ็ด เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ดีเลย ตัวนี้ค่ะ ติดอยู่กับยางโยโกฮาม่านะคะ สองสองห้าห้าห้าสิบเจ็ด ค่ะ นี่ Revo ขอบ สิบเจ็ด อ่า ดีกว่าใส่ล้อก๊อปค่ะ แนะนำเลยนะ อืม ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ รับประกันค่ะ ล้อแท้ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนจ้า อ่า โตโยต้านี่ อ่า ถ้าเป็นหกรูนี่ก็จะใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ พวก อ่า รถตู้เอย กระบะเอย อะไรแบบนี้ค่ะ พวกล็อกโคอะไรประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นล้อรุ่นอื่นนะคะ ทางเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดนะคะ ลูกค้าสามารถบอกงบได้นะคะ ทางเราจะได้แนะนำและ แนะนำตามงบที่ท่านมีนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ สำหรับ รถตู้ คอม โตโยต้าคอม คอมมูเตอร์นะคะ คอมมูเตอร์ มาใส่ล้อ Revo ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ สรุปสวยนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้